เช้าด้วยความสดใสเพราะใกล้ปีใหม่แล้ว ผมได้มาดูท้องฟ้าสดใสสีฟ้า ผมกำลังเดินลงไปอาบน้ำในคลอง แต่ทันใดนั้น มา เฮ้ย นี่มันตัวเรานี่หว่า ซึ่งก็ได้มีตัวผมเกิดมานะ ช่างเถอะ เราเล่นแบบปกติ เพราะว่า เรามาเล่นเกมฟอร์2ยินดีต้อนรับครับ เราอยากจะสันนิษฐานเด็กเลย มากดเลยผม
แต่ว่าไม่ได้สนใจนะครับเพราะเราแค่แต่งอวตารเดียวกัน แล้วแกล้งกันเฉย
แค่จะทำให้ปกคลิปมันดูน่าสนใจเฉยๆ เดี๋ยวมานะครับ พี่ปโนไม่รู้เลยว่าทางนี้ไม่มีช่องลับ
พี่รู้
ฮะ
ทำอะไร
เลโก้ นี่เสียงเลโก้ชัดๆนินจาเลโก้ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด
เขาตู่เพื่อ
เดี๋ยวลัดมา
102ก็ต่อไปก็103
มา เดี๋ยวลง 103
ต่อไป104อุ้ยสกีตตกใจหมดเลย104นะต่อไป
เฮ้ย สกีตตะกีดอินเฟสเต็ด เราลืมบอก คือเราขี้เกียจตัดคลิปดังนั้น เราจะเล่นแบบ real life เลยแบบ กี่นาทีเราเป็นกันหมดอะ
อันนี้คือแบบ คือของจริงเนี่ย
อยากจุดอันนี้ในห้องแก๊สแดมจัง
ถ้าจุดนะที่จะ
ก็เลยแก๊สแดม
105 ต่อไปแล้ว
ถ้าเกิดห้องแก๊สแดม โอ้โห บักอาย บักอาย
แบบไอหน้าพี่
ตะกีดอีก โอ้โห กำลังวาร์ปเลย พี่นั้นเราตัดจบมันก่อน มา ผมลงไปฟาร์มด้านล่างเอง
ลงไปด้วย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ไม่ได้เล่นดอนานอ่ะสะดุ้งอ่ะ เป็นไหมคุณ
ใช่ครับ พี่เขาเป็นคนแบบ เป็นแพนิค
ไม่พี่ active พี่อยากความไวเยอะเกินไปเพราะพี่ชอบเล่นบอท
อ๋อลืมบอก พวกเราสามารถแอบแบบนี้ได้นะครับ ปลอดภัย 100%
เอ้ยเอ้ยทำอะไรตกหรือเปล่าทำอะไรตกหรือเปล่าในนั้น
จริง
โอ๊ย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 ไม่บอกว่ามีอาย
108
ต่อไป100เลย
109 สกีด
น่ารำคาญมากเลย ขอดูของแป๊บเผื่อมัน ไม่รอกันเลยนะคุณ
ผมรอแล้ว
ไม่มีของ
มาเออผมเผลอ drop อะไรอะอ๋อ
บัณฑิตแพ็คหรือเปล่า
ไม่ใช่110สกีด สงสัยเสียงมันมาพร้อมกันผมไม่ได้ยิน
มือพี่มันหมดเลย111ก็ไป112
เนี่ยผมไปดูยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเขาแอบอย่างนี้ได้นะครับ รวมถึงแอบตรงนี้ก็ได้ด้วย
ทำสบู่ตก ทำสบู่ตก ต่อไป100อะไรไม่ได้ดูเฮ้ยดูก่อน
ช่างเถอะอันนั้นห้องปลอม
112ต่อไป
ต่อไปละ
โอ้ยพี่ไปผิดทางแล้วก่อน
ไม่มีอะไรให้เก็บเลยว่ะ
ลงเหมือนกันไม่มีอะไรเก็บเดี๋ยว
เออแต่ตรงกลางมีห้องใหญ่อยู่ แต่ไม่มีอะไรให้เก็บเหมือนเดิม มาคนละฝั่งคนละฝั่ง
ไม่มีของเนี่ย
เฮ้ย
ไม่พี่มีของอยู่
เฮ้ย กิกเกิลเอ้ยไม่ กิกเกิล infested
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงไปอะถูกแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักจะเจอ Figure ตกบันไดนะครับ
บันไดเลื่อน บ๊ายบาย
เห็นไหมผมบอกแล้ว สคีตจะมาเลยนักหนา
สวัสดีฟิกเกอร์
เราไม่กลัว ถ้า Figure มันมี Totem of Undying อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณ อย่านะ
115ไปเลยไปเลยไม่ต้องฟาร์มของเดี๋ยวตาย อ้าว
คำสั่นแบบนี้ก็คือ เมื่อกี้วีดี้แล้วมีตู้เดียวแน่เลย
ไม่เป็นไรแอบในลิ้นชักได้
อันนี้พูดจริงไหม
จริง ไม่เชื่อลองมาแอบก่อน
ไม่เอาอ่ะพี่มิกะ
งั้นพี่แอบตู้ไป มาเปล่า
มันแค่ทำสั่นหรือเปล่ามันไม่ได้ทำกับไฟตัดสลับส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 ลับสลับ
ช่างเถอะ จริงด้วยมันมีตู้เดียว ห้องตู้ไม่พอ ถ้าตู้พอไงมันก็มา
16ปะ นั่นนะอันนี้ของจริง
อันนี้ของจริงขอแอบอันนี้นะครับ จะโชว์ให้ท่านผู้ชม ทางบ้านรู้เรื่องนะครับ
โอ้ห้องนี้มีโคตรตู้คนเยอะ
ผมรอดครับเห็นไหม
ฮะจริงเหรอ
จริง
ไหนโอ้ยตกใจเลย รอจริงด้วยอ่ะโคตรตึงอ่ะ
ผมรู้ครับผมเล่นเกมดอมาเวลา1 วิ117ไหนอยู่ไหน อ๋อการันตีด้วยนะครับห้องแรกไม่มี entity ใดๆทั้งสิ้นเว้นแต่เราจะเสก
สกีดสกีด
ตะกี้อะไร สกี้ของพี่เหรอ
อ๋อโยนพร้อมกันทำไม
ต่อไป โอ้
110อะไร
โหนึกว่า
19
ห้องกินเฮา
ออกไป100แหละ
119เร็วเอา ไม่เหลือ120
คุณฟิกเกอร์
<laughs> ผมรู้ไอซี
ตกใจหมดเลยตกใจลืม
มาสูตรเดิมสูตรเดิมเดี๋ยวผมจะไปแอบก่อนแล้วพี่ค่อยทำเสียงล่อมัน อย่าพึ่งนะ เออ มันกลับมาไหม
กลับ มันไปแล้ว
คุณทำเสียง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  รีบทำเสียง
เก่า
ทำเสียง
ฟิกเกอร์มันอยู่ ไม่พี่ทำเสียงแล้วนะ ออกมายังอ่ะ
ผมทำเสียงมันก็ไม่ได้ยิน
เหมือนกัน คุณ พี่ก็เหมือนกันอะ
บอกนะว่าเน็ตปิงทั้งคู่ โยนแท่งไฟมันยังไม่มาเลย
เหมือนกัน
มาเร็วมาเร็วเหอะ ทางสะดวก เอ๊ะหรือว่าเราเปิดห้องถัดไปแล้วมันนับว่า entity หายวะ
โอ้ยพี่โดนสกิด ตกใจหมดเลยโดนสกิด
เอ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
โอ้ย Figure ด่วน Figure ด่วนรอ Figure โอ้ยปุน อย่าเพิ่งล่อ อย่าเพิ่งล่ออย่าล่อนะอย่าล่อนะ ไปไปไป
เท่ากับว่าแอบตรงนี้เราก็รอดนะครับ
อันนั้นรอดจริงปะน่ะ
รอดจริง
กิโก้กิโก้
ดีเสียง ตู้มันพอ
มันก็พอนะ
ไม่เป็นไรหรอกผมจะลองเสี่ยงตายดู หัวเราะทำไม
เอากิโก้อยู่นั่นน่ะ
ไม่มา
เราไป124
มันไม่ได้หลอกหรอกดู
กิโก้อีกแล้ว
ให้เดานะอัปเดตหน้าคงมีแฉลงเพิ่มเข้ามาให้มันงัดแงะอันนั้น แต่นี่ไฟไม่กระพริบ เอ้ยเผลอบองไง125มาลงมาเร็ว
อันนี้ห้องอะไรวะ
ให้ผมอยู่ตรงส้นตีนพี่พอดีเลย
ที่เห็นตัวปุ่นอ่ะ
126อันนี้กระพริบแต่ทำไม่สั่น เฮ้ยกลุ่มแบกทะลุ127อ๋อผมขอบอกอย่างดี ข้อดีของกลุ่มแบ็ค คือ มันจะไม่ทำให้ entity ตัวไหนมาเลยรวมถึงเฮาดังนั้นถ้ากลุ่มแบ็คมาในห้องของเฮา มันก็เฮาก็จะไม่อยู่ นี่พูดจริง ผมเคยลอง330
ไม่ได้เล่นดอกมานานอ่ะโอ้ยตกใจหมด
131เจอทั้ง infested แล้วก็ไม่ infested เลย
นี่ไหนไอฟิตโอ้ยเห็นแล้วเกือบเลย
Marker ผมว่ามันได้อยู่ในห้องนี้ เห็นไหมพูดปุ๊บเจอเลยตู้แรก
ระวังกิ๊กกันเลยนะ
จริงๆชั้นแรกก็แอบในลิ้นชักได้นะ มันต้องใช้กี่ฟิวอะ
สาม
ผมเจอสอง
พี่เจอหนึ่ง
เอาไป แต่ขอฟาร์มของก่อน
ไม่มีของ เฮ้ยพี่ยังไม่ได้ใส่พี่ผมใส่แบบพี่ดิ นี่เกิดโดนยิกเกิลนะถ้าพี่โดนยิกเกิลนะ
นี่ไฟติดแล้ว ไฟติดแล้ว เปิดได้132เฮ้ยกัมเบิลมันมาขุดไว้ ไปเช็คก่อนไหมไปสำรวจก่อน
ต้องทำรถกัน
อ๋อ ไม่ได้ตัน อีกฝั่งอีกฝั่ง
อืมจริง
อาจจะมีอะไรเก็บให้ได้อยู่ เฮ้ยแต่ห้องนี้เจอยากอยู่นะ แต่ว่าก็นับว่ามี ไม่บั๊กด้วย ตันแสดงว่ามีอะไรเก็บ
โอ้
เฮ้ยแต่นะกัมเบิลมันขุดได้แค่นี้เองเหรอ
เออกัมเบิลทำไมมันขุดเยอะมันทำไมมันมาขุดอันสองฝั่งทำไมมันไม่ขุดฝั่งเดียวเลยอะ
แบบมันมาสองตัวมั้ง
เมื่อกี้โดนเลยน่ะ
เออเออ
โดนแก้วตกใส่ เมื่อกี้โดนเลย กลุ่มแบ็กอีกอะ
ไม่เป็นไร
แต่ก็ดีนะ
ต่อไป135ป่ะ
อือฮึ
ไง
พีท ออกไป136
ใกล้เจอ
ขอเก็บของก็เดี๋ยวคุณ ตู้ตู้ตู้ รถมันมาแล้ว
ผมรู้
โอ้โห ที่ทำงานครับ ไปร้อยเลย
137
คุณนะ
โยนไฟให้เอาไม่ต้อง ผมว่าคลิปนี้ตัดจบตอนห้องที่140แน่นอน
อือฮึ
คือพีทเก่งกว่าผมอยู่อย่างหนึ่งคือพีทเขาไม่ได้เป็นโรค เกือบแพนิคเหมือนผมคือ ต่อไป138เนี่ยมาเร็วมาเร็วจะได้รีบไปหาซิก ไม่ต้องเก็บบอก
อืมขี้เกียจแล้วพี่ขี้เกียจ มามามา พี่แอบในถังขยะได้ไหม
ได้ พี่แอบรอก่อนเลยเดี๋ยวผมไปดึงมันมา อยากรู้จะเป็นไง
ถังขยะมีไฮปะ
มีทุกที่อ่ะ
เออแล้วเมื่อกี้รักมาไม่เหรอ
แม่หมา
แล้วทำไงอะทีนี้เรา พี่ไม่เก่งปลากลัว ตายโอ้ยโอ้ยหิน
ฮะ ตายได้ยังไงอะ
นั่นคุณนายเหรอ
ตาย สงสัย frame rate ผมมันช้าเกิน โอเค จบเพียงเท่านี้นะครับ